ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ สูตรเร่งการลงหัวสำหรับมันสำปะหลัง หรือปุ๋ยระเบิดหัวมันสำปะหลังนั่นเอง แนะนำปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ FK34 ปุ๋ยสำหรับเร่งหัวมันสำปะหลังโดยเฉพาะ ถ้าใครอยากได้มันหัวโต หัวใหญ่เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ดูซิสูตรนี้เลยค่ะ FK34 พ่นแล้วไม่เขียวนะคะ แต่ต้นไม่โทรม FK34 พ่นไปแล้วช่วยในเรื่องของการสะสมแป้ง ขยายขนาดของหัวมันสำปะหลัง ไม่ว่ามันสำปะหลังของคุณจะปลูกในดินแบบไหน ดินร่วนปนทราย ดินเหนียว ดินปนหิน ดินภูเขา FK34 ใช้ได้หมด แต่ขออย่างเดียว ใช้ให้ถูกช่วงถูกเวลา จะใช้ปุ๋ยระเบิดหัวมันสำปะหลัง FK3C ได้ก็ต่อเมื่อมันสำปะหลังนั้นมีอายุ 3 เดือนขึ้นไป เพราะว่ามันสำปะหลัง 1-3 เดือน เขาต้องการเร่งการเจริญเติบโต ถ้าจะระเบิดหัวต้องรอให้มันสำปะหลังเป็นรูปแบบหัวก่อน เก็บหัวได้ก่อน แล้วเราจะไปขยายขนาดของหัวให้หัวมีขนาดโต แล้วก็ได้น้ำหนักดี ใช้พ่นในอัตราส่วน 25-50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร FK3C ใน 1 กล่องนี้นะคะ ประกอบไปด้วย 2 ซองด้านใน ก็คือปุ๋ยระเบิดหัวมันสำปะหลังที่มีโพแทสเซียมมากถึง 40% นอกจากนั้นยังมีตัวฟอสฟอรัส 10% เรายังมีธาตุเสริมที่เป็นธาตุแมกนีเซียม และก็สังกะสีให้ด้วย FK3C กล่องนี้ครบจบในที่เดียว ธาตุหลัก ธาตุรอง ธาตุเสริม และสามารถใช้พ่นเพื่อบำรุงหัวได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ สนใจสั่งไปทดลองสินค้าอย่ารอช้า กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยค่ะ FK34